รับแบบขออา้วก็อาหา็ทดสอบกับไม่อยากกต้องให้มันใสก่อนให้ยกขึ้นเ่ยมาทงไปกลัวสั้นกลัวดเดืดุไปถุมมันขามันถุ้เชือกเชือกจะขาดกันหลังอะไร

我们这边，我们这边，我们这边，我们